สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับ รายการ Club Wednesday นะครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็ให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะครับ All Gender Clinic โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะครับ วันนี้ตบมือต้อนรับนะครับ แขกรับเชิญท่านใหม่นะครับ พี่พิรมใจครับสวัสดีครับอยากพี่พิรมใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
พี่ลมเป็นตัวแทนของ แอล จี บี ที ในฝั่งของหญิงรักหญิงหรือว่าเลสเบี้ยนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเอ๊ะแต่อาจารย์เลสเบี้ยนเนี่ยคือต้องแบบสลับกันไหม
อืม
อ่ะ
<laughs> ยังไงครับ
ต้องสลับไปสลับมาไหมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ใช่
อืม
อ่าจริงๆใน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 ร่มของ L หรือว่าเลสเบี้ยนอ่ะมันมันคือคำเรียกของกลุ่มหญิงที่รักหญิงแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแต่งตัวให้ดูเป็นผู้ชายหรือว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็คือจริงๆแต่ละคนอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องแสดงออก
อืม อืม
อย่างแตกต่างอย่างชัดเจนบางทีอาจจะเราดูเป็นคนเป็นผู้หญิงแต่งตัวเหมือนผู้หญิงธรรมดาแล้วก็รักผู้หญิงก็ได้อืมแต่
อืม
อืม
ว่า remark ไว้นิดนึงว่าในกลุ่มของหญิงรักหญิงเนี่ยจะพบว่ามีความลื่นไหลทางเพศนะความลื่นไหลทางเพศก็คือ
อืม เป็นยังไงครับ
อาจจะมีการเปลี่ยนรสนิยมทางเพศไปได้เออจากหญิงรักหญิงอาจจะไปรักผู้ชายหรือว่ารักหลายเพศได้ได้ทั้งนั้นก็คือจะเจอว่ามีเรื่องของความลื่นไหลทางเพศได้มากกว่า
อืม อืม
อ่า แอล จี บี ที กลุ่มอื่นๆ
อื
อืมจริงอันนี้ก็ตรงนะอาจารย์เพราะว่า
ม อ่าฮะ
เปิดเผยที่นี่ที่แรก
ที่เดียวนะครับ
เพื่อนๆก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ่า
ก็คือเอ่อก่อนหน้านี้ค่ะก็คือชอบเป็นผู้หญิงเหมือนกันอ่าแล้วก็เหมือนอกหักอ่ะเขาก็ไปแต่งงานกับผู้ชายด้วยความที่ครอบครัวเขาคาดหวังว่า
อืม
อยากให้มีครอบครัวเป็นสมบูรณ์แบบ
อ่า
อืม
อ่าให้แต่งกับผู้ชายเราก็เลยแบบช่วงนั้นก็กลับมา แม่งกลับมาเป็นผู้หญิงละกัน
อืม
อ่าช่วงนั้นไว้ผมยาวทาตา
โอ
เอ้อ
ก็มีผู้ชายมาติดอยู่นะ
โอ
ว้าว
อ่า
้เป็นสาวสวยมาก่อน
เราคนสวยด้วยไงเออเรามันก็สวยซะด้วย
อ่าเราก็หน้าตาดีพอสมควร <laughs> แต่ก็มันก็แบบมันก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ
อืมอืม
เออจนมาเจอ คนหนึ่งที่ตอนนี้ก็ยังยังคบกันอยู่
ว้าว
อ่าเราก็เลยแบบตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าเขาแบบโอเคกับเราอ่ะเราก็จะเป็นแบบเนี้ยตลอดไปแล้วเราก็จะรักเขาคนเดียว
อื
ว้าว
มโหตำนาน
เกือบแล้วก่อนหน้านั้นก็เกือบจะเป็นผู้หญิงไปแล้ว
อืม
<laughs> แต่มันก็ไม่รู้สิอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกไม่ใช่
อะไรบางอย่างคืออะไรครับเออ
มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันเป็นน่าจะเป็นเหมือนความรักไม่รู้นะเรามองว่ามันเป็นเหมือนรักบริสุทธิ์มากกว่าคือเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายแต่เรามองว่าคนคนนี้คือคนที่เรารัก
อืม อืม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 
เท่านั้นเองค่ะ
ว้าว
มันมีเกร็ดเล็กๆนิดนึงในจุดนี้ด้วยค่ะเอ่อมันจะมีกลุ่มเพศเพศหนึ่งซึ่งอ่ะเราเรียกว่าถ้าถ้าเป็นในนิยายอ่ะก็จะใช้คำว่าไม่เคยชอบเพศเดียวกันเลยจนกระทั่งมาเจอเธอ
อ
อ
เนี่ยมันมี
ื
ืม
มันมีเพศเนี้ยอยู่จริงๆ
ม น่าสนใจมาก ซึ่งนั่นก็คือ
อืม
อี พี ที่สองของเรา ซึ่งเริ่มไปแล้วประมาณสองนาทีนะครับ ก็คือกลับมาที่หัวข้อนะครับ วันนี้เราก็จะ Club Wednesday คุย อี พี ที่สองในเรื่องของ ความเจ็บปวดหรือว่าความยากลำบากในการเป็น แอล จี บี ที คิว นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาในมุมของเฮียพี่ลมใจ ซึ่งก็จะมาเป็นตัวแทนของชาวเลสเบี้ยนเนาะที่จะมาแชร์ให้ทุกคนทราบ แล้วก็จริงๆน่าจะดีมากเลย ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ที่ดูรายการเรามีการคอมเมนต์แล้วมาพูดคุยกันเนาะ
อืม
แล้วก็จะได้มีอาจจะมีเฮียแล้วก็มีทางคุณหมอที่ตอบคำถามที่ข้อสงสัยต่างๆนะครับ ก็อยากกลับมาที่เฮียนั่นแหละว่าความยากลำบากหรือความเจ็บปวดในการที่เราใช้ชีวิตน่ะมันยากไหมครับกับการเป็น แอล จี บี ที คิว นี้ครับ
ถามว่าในครอบครัวเองเนาะพ่อกับแม่เนี่ยก็คือเป็นเป็นครอบครัวปกติแล้วก็เขาก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ก็เจ็ดสิบแปดสิบ
อืม ครับ อืม อืม
ตอนเด็กๆมาเราก็ตอนเด็กๆเลย
อ่า
ใส่กางเกงไปโรงเรียนถามว่าใครเป็นคนใส่ก็แม่นั่นแหละใส่ให้
อ่าตั้งแต่กี่ขวบจำได้ไหมครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนอนุบาลประมาณสักสามขวบได้มั้ง
ตอนนั้น สามขวบอืม
อ่าเนี่ยก็จะเป็น
ใช่จน
เด็กมากเนาะ
ช่วงเวลาที่เขารู้ตัวกัน
เด็กมาก
ถามว่าตอนนั้นรู้ตัวไหมเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกตัว แต่แม่จัดให้
อ๋อแต่ไม่
อ่า
จนครูครูอ่ะก็พาไปเข้าห้องน้ำจนครูไปเห็นว่าอ้าวไม่ใช่เด็กผู้ชายนี่
แม่อยากได้ลูกชายหรือเปล่าจริงๆแล้ว
ก็เลยแบบว่าบอกกับแม่ว่าอย่าแต่งอย่างนี้มาให้ลูกอีก
อ๋อคือ
อืมอ๋อไป
นะ
ครู
บอกแม่ด้วย
ตอนเด็กๆครูก็ไม่รู้ด้วยว่าเราไม่ใช่ผู้ชาย
ใช่ ใช่
โอเค
โอ้ซับซ้อนนะครับเนี่ยเออ
ซับซ้อนแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราก็เหมือนใช้ชีวิตตามปกติทั่วไปเพียงแต่ว่าพอเราเริ่มที่จะโอเคละว่าเราจะไปทางนี้
อืม อืม
อ่ะเรารักกับคนคนนี้แล้วเราจะเปิดเผยยังไงกับคนที่บ้าน
อื
อืมซึ่งก็เคยมีเหมือนกันว่า
ม
เออเป็นการบอกทางอ้อม
อ่ะครับยังไงยังไงยังไง
แม่แม่ถ้าเราจะถ้าเราจะไปขอผู้หญิงอ่ะ
มีวิธี อ่ะ
อ่าเราต้องทำยังไงนะ
ว้าวจำไว้นะครับมันเป็นทริคนะครับทุกคน
ตอนตอน <laughs> ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะคะ
โตแล้วค่ะทำงานแล้วทำงานแล้วทำงานแล้วก็คือเริ่มเริ่มคบกับแฟนแล้วจะไปขอจะไปขอผู้หญิงก็เลยพูดกับแม่ไปแม่จะไปขอใครล่ะลูก
อ๋อ ทำงานแล้ว
อ๋อครับ
ก็เลยแบบแสดงว่าแม่รู้แล้ว
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแค่เทคนิคนึงว่าแม่รู้แล้วว่าเราอ่ะใช่
อ่าฟังดูแปลว่าคุณแม่เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราอยากอยากบอกแล้วก็กล้าบอกมาโดยตลอดอะตั้งแต่เด็กเลยอืมแล้วกับคุณพ่ออะคะมี
อ่า ใช่
อ่าอ่าเออใช่
เทคนิคในการนำเสนอยังไงหรือว่ามีความเจ็บปวดอะไรในการสื่อสารกับคุณพ่อหรือเปล่า
ถ้าเป็นคุณพ่อพ่อจะไม่ค่อยได้ เขาไม่ได้มีระเบียบอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเขาจะลูกจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ลูก
เอา สบายสบาย
อ๋
เลย
โอ้
ลูกอยากทำอะไรก็
อ
ถือว่าโชคดี
แล้วแต่ลูกเลย
ใช่ก็คือเป็นคุณพ่อที่ไม่ได้สตริกมากแล้วก็ยอมรับในในสิ่งที่ตัวตนของลูก
ครับอาจารย์ อืม
แต่ที่โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวแฟน
อืม
อ่ะ
คือจริงๆมันไม่ใช่แค่ครอบครัวเราอย่างเดียวต้องด้วยความว่าเวลาที่เอาอย่างเหมือนคนเก่า
อืม อ่ะ
คนเก่าอันนั้นนะเรื่องครอบครัวมีผลค่อนข้างเยอะเพราะว่าครอบครัวเขาจะแบบแอนตี้เรื่องนี้
อืม ครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งอะ
ใช่ใช่ก็
เขามองเรายังไงอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่คือเขาไม่อยากให้ลูกเขามีครอบครัวเป็นแบบนี้ไม่อยากให้หญิงกับหญิงอยู่ด้วยกันเขาอยากให้ลูกเขาไปเป็นครอบครัวปกติ
อ๋อ ที่เป็นผู้ชาย
ใช่ซึ่งโชคดีที่แม่ของแฟนเนี่ยโอเค open เรื่องนี้
ณตอนนี้นะ happy แล้ว
happy แล้ว happy ending เข้าไปอยู่ในบ้านเขาเรียบร้อย
อืมโอ้เยี่ยมเลยนะครับและนี่ก็คือเทคนิคนะครับที่พี่ลมใจแชร์ให้พวกเราทราบเนาะ
โอ้ย
นี้พูดถึงความเจ็บปวดไปแล้วอาจารย์มันใน part ของความสุขอ่ะผมอยากพูดในมุมของความสุขบ้างจะปีใหม่แล้วเนาะในมุมของความสุขของการที่เราได้เปิดเผยตัวตน ของการเป็นแบบเนี้ยธรรมชาติของเราเป็นแบบเนี้ยเราผ่านพ้นจุดนั้นมายังไงแล้วตอนนี้เรามีเทคนิคอะไรที่อยากจะแนะนำให้ผู้ชม เอฟ ซี ของ Club Wednesday เขาได้ทราบอะครับ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วว่าเวลาที่คนพูดถึงกลุ่ม แอล จี บี ที คิว
อืม
แง่ลบจะค่อนข้างเยอะ
อ่า
เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะมองว่าแรง
อืม
พวกกลุ่มนี้แบบใช้ชอบใช้ความรุนแรง
อ๋อ
อืมแต่ว่ามันก็จะไม่ได้บอกว่ามันเป็นแบบนั้นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็จะมีใช่ค่ะ
เนาะมันก็ไม่จริง ก็มีคน แบบ
ใช
เพราะฉะนั้นคืออยากให้
นั้น
่
ทุกคนเปิดใจแล้วก็
ใช่เลยใช่
ถ้าเรามีความเขาเรียกว่าเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบเนี้ย
อ่า
เออเราก็แสดงออกไปแบบนี้แหละเราไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ดีจังเลย
ค่ะ ถ้าถามว่าชีวิตตอนนี้ค่อนข้างมีความสุขสถานที่ทำงานที่ทำงานอยู่ก็ค่อนข้างโอเพนกับเรื่องนี้
ครับ อือฮึ ใช่แล้ว
แล้วก็เริ่มเปิดคลินิกมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาใช้บริการกันเถอะค่ะ
เยี่ยมเลยครับ <laughs>
<laughs> พื้นที่นี้จะปลอดภัยสำหรับทุกคน
นะครับ
tie-in กันได้
นะครับอาจารย์มีอะไรอยากจะเสริมไหมว่าในมุมของเลสเบี้ยนซึ่งแตกต่างจาก อี พี แรกนิดหนึ่ง อันนี้จะเป็นอีกมุม
ใน ในมุมของของเลสเบี้ยนก็คือกลุ่มผู้หญิงอ่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าพอเป็นหมอสูเนี่ยลูกคนไข้คนไข้จะเป็นผู้หญิงเป็นหลักเลยดังนั้นในกลุ่มของผู้หญิงเองเนี่ยที่เราที่เราคิดว่าเป็นความยากลำบากของเขาอ่ะก็คือมีความเขินอายในการมาดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการตรวจภายในเออบางคนมีโรคปวดประจำเดือนมีปัญหาประจำเดือนผิดปกติมากก็แล้วแต่ก็เป็นตายร้ายดียังไงฉันจะไม่ขึ้นขายอย่างตรวจภายใน
อืม อืม
อืมซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้เขาอ่ะสูญเสีย การที่จะสามารถตรวจหาโรคได้ซึ่งอันเนี้ยอยากให้เข้ามาปรึกษากันก่อนเราอาจจะไม่ได้ต้องขึ้นมาขายอย่างตรวจภายในเลยก็ได้หรือว่าอ้าวไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดเราตรวจโดยช่องทางใกล้เคียงโดยที่มันไม่ได้ต้องเจ็บหรือว่าไม่ต้องอ่าเปิดเผยจุดที่เราไม่ได้อยากไม่ได้อยากให้สัมผัสก็มีโอกาสเป็นได้ดังนั้นก็เข้ามาคุยกันก่อนอืมแล้วก็เรายินดีที่จะคอย
อืม อืม ดีครับ
แก้ปัญหาแล้วก็ให้คำปรึกษากับทุกคน
เป็นเพื่อนที่รู้ใจนะครับเป็นพื้นที่สบายใจให้เนาะพี่พิรมมีโอกาสได้ตรวจสุขภาพประจำปีแล้วหรือยังปีนี้หรือว่า
ตรวจแล้วค่ะก็ตรวจกับคุณหมอนี่แหละค่ะ
อ้าวเหรอโอเคมีอะไรอยากจะเล่าให้ผู้ชมฟังไหมว่าการตรวจมันมีความน่ากลัวหรือว่ามันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างอะครับ
อย่างแรกเลยอย่ากลัว อย่าอายเพราะว่าถ้าเราแค่ครั้งเดียวเนาะแค่ตรวจประจำปีใช่ไหมคะ
อืม
แต่ถ้าเราป่วยแล้วถ้าเราเป็นแล้วเราต้องให้คุณหมอดูมากกว่าหนึ่งครั้งต่อปีแน่นอน
จริง
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งเดียวฮึบแล้วก็ไม่เจ็บ
อืม
ลองมาแล้วไม่เจ็บ
confirm
confirm อาจารย์นุจาไม่เจ็บ
มือเบาแน่นอนนิ่มนวลแน่นอนนะครับ
โอเคแล้วเรามีกิมมิคของที่เราด้วยว่าอ่ะในในเรื่องของการเข้ามาตรวจการเข้าห้องน้ำใช้
<laughs> ยังไง
ใช้ พื้นที่สาธารณะเราดูแลทุกๆเพศทุกๆวัย
อืมใช่
โดยที่อาจารย์อ่าดูแลเรื่องห้องน้ำเป็น
อาจารย์ขอตรงนี้นิดนึงเพราะว่าในชีวิตจริงก็ก็สภาพสภาพแบบนี้เนาะเวลาเราเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยออกมาจากห้องน้ำปุ๊บแม่ที่เขาพาลูกๆไปด้วยแม่แม่ทำไมผู้ชายเข้าห้องน้ำเราล่ะ
อืม
อ๋อ
อืมกับอีกประเภทหนึ่งคือเวลาเราเดินไปปุ๊บเราก็จะเห็นละห้องน้ำหญิงเราก็จะมุ่งหน้าเข้าห้องน้ำหญิงปรากฏว่าผู้ชายที่เดินตามข้างหลังเลี้ยวตามเข้ามาด้วยจ้ะ
อืมสับมันยากไปอีกเนาะยากนะเออ
ใช่ใช่ใช่จริงๆถ้ามีห้องน้ำสำหรับเราเราก็น่าจะดีค่ะเดิน
มีความสับสน
ซึ่งตอนนี้นะครับโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะครับเรามีห้องน้ำสำหรับ
เข้าไปแบบสบายใจ
all gender ทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะครับเป็นห้องที่กว้างขวางมากเลยนะครับสามารถที่จะปูเสื่อนอนในนั้นได้เลย สามสี่ คนนะครับ <laughs> ก็เป็นห้องที่แบบว่าทำทำเอ่อเรียกว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมก็ได้นะครับเข้าห้องน้ำนะครับถ่ายหนักถ่ายเบาได้ทุกอย่างแล้วก็ค่อนข้างสะอาดมากๆนะครับที่โรงพยาบาลของเราตอนนี้ก็เปิดพร้อมให้บริการสำหรับ all gender แล้วด้วยนะครับ
อืมเป็นห้องน้ำที่แยกออกมาจากห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายทั่วๆไป
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นมิตรกับทุกเพศทุกวัยอ่ะเนี่ยอย่างอย่างส้มเองอ่ะลูกมีลูกอ่อนก็โอ้โหสะดวกมากคือสามารถพาลูกมาเปลี่ยนแพมเพิร์สในห้องน้ำได้โดยที่ไม่ต้องก็คือสะอาดแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่าเออลูกจะลูกจะมีพื้นที่ชำระล้างอะไรได้ดีหรือเปล่าอืมความสะอาดนี่คือเป็นที่หนึ่งในใจแม่เลยค่ะ
ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ อืม เยี่ยมเลยครับแล้วพี่วิรมได้ไปใช้ห้องน้ำตรงนี้หรือยัง
ใช่แล้วค่ะมีที่ทำเช็ดความสะอาดด้วยนะ
เรา <laughs> อ่าใช่
<laughs> ที่ชอบตรงนี้คือบางทีเราไปเข้าต่อเนาะไม่ว่าจะเป็นของผู้หญิงของผู้ชายก็เถอะ
อืมอืม
ถ้าเราไปเข้าต่อจากใครอ่ะเราก็นิดนึงเรื่องความสะอาดเนาะเพราะตอนนี้โรคติดต่อมันก็เยอะอ่ะเราก็กังวลไว้ก่อน
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
และนั่นก็คือทั้งหมดของรายการ Club Wednesday วันนี้ อี พี ที่สองนะครับก็คิดว่าน่าจะสนุกดีแล้วผมว่ามันสนุกจริงๆนะครับแล้วก็ในการพูดคุยเรื่องเหล่านี้อย่างเปิดเผยเนาะนะครับแล้วก็ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี นะครับนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากจะรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว ในมุมไหนก็ได้นะอาจารย์เนาะนะครับเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจหรือเรื่องเฉพาะเรื่องเซ็กส์ได้เรื่องโรคติดเชื้อหรือจะเป็นเรื่องของเบาๆอย่างเรื่องจิตใจเรื่องของแฟชั่นเรื่องอะไรเราสามารถพูดคุยกันได้ในพื้นที่ตรงนี้หมดเลย ดีไหมครับก็วันนี้น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณพี่รมใจมากนะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ